สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่มารับชมครับ อันนี้ผมก็มาแวะนะครับ พอดีว่าญาตินะครับ ลูกพี่ลูกน้องนะครับแกมารับจ้างนะครับ ขับนะครับวันนี้ครับ ของทีบีซีวิลกรุ๊ปนะครับ ที่ผมถ่ายเมื่อก่อนให้ชมครับ อันนี้ก็แกมารับงานนะครับของ รู้สึกว่าจะเป็นของทหารนะครับ งานขุดลอกนะครับ นี่ก็เห็นได้ยินว่าประมาณ10 โลนะครับ ก็แบ่งกันคนละครึ่งครับ คนละ5 โลหรือเปล่านะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับมี2บริษัทนะครับ อันนี้ก็แกพารุ่น7นะครับของแกนะครับ2คันมานะครับ เมื่อก่อนน้องครับเป็นคนขับนะครับ แล้วก็พอหยุดไปนานนะครับไม่มีงานนะครับพอดีว่ารถก็หยุดซ่อมด้วยนะครับ ก็เลยน้องก็ไป รับจ้างนะครับขับของ บริษัทครับ ที่ขุดลอกนะครับ ปากอ่าวนะครับที่ปานาเรครับ ก็เลยไม่มีคนขับครับ ก็เลยให้ลูกพี่ลูกน้องครับ มาขับแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นคันเบอร์2ครับ ที่จอดไปนานนะครับ เปลี่ยนโซ่นะครับแล้วก็สลักบุ้งกีนะครับแต่ว่าก็ยังหลวมอยู่นะครับเปลี่ยนนะครับ ใบแท็กไม่ได้เปลี่ยนดีครับเปลี่ยน sprocket กับโซ่หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมก็จะลองถ่ายให้ดูครับประเดี๋ยวนะครับ อันนี้คันเบอร์2ครับเบอร์1ก็อยู่ฝั่งนู้นครับด้านหลังครับเห็นไหมครับนิดๆครับหลังซ้ายนะครับฝั่งนู้นครับ เบอร์2ก็ เก็บงานครับ slope นะครับกวาดครับให้เบอร์1ครับข้างหน้าครับ clearing ครับ นี่ก็ ชั่วโมงก็10,000 กว่าเหมือนกันครับอันนี้ครับที่ผมดูเมื่อก่อนครับประมาณ 13,000 ครับ ก็ซื้อมือสองมาเหมือนกันครับ นี่ผมก็อยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็แก กำลังหาบูมยาวนะครับมาร่วมงานนะครับ ขุดลอกนะครับนี่ครับ ตรงกลางครับเอาวัชพืชออกนะครับ อันนี้ก็เริ่มจากหัวสะพานนี้นะครับบ้านกูวิงนะครับ ก็ไปสุดฝั่งนู้นครับ ไม่รู้สุดตรงไหนนะครับ ผมไม่เคยมานะครับ คลองนี้นะครับ ก็เป็นชลประทานนะครับคลองครับหรือว่าเป็นโครงการของทหารนะครับงบนะครับ ก็มีสติกเกอร์ครับซีซั่นการก่อสร้างหรือเปล่านะครับแถวด้านบนนะครับแถบนะครับ ผมมองไม่ค่อยชัดนะครับสายตาสั้นนะครับ อันนี้บุ้งกียังสวยอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ้าว่างก็จะมาถ่ายให้ชมกันต่อนะครับ ก็ชม กันก่อนนะครับ น่าจะมีบูมยาวมาแน่นอนนะครับงานนี้นะครับเดี๋ยวรอการ confirm อีกครั้งหนึ่งครับเราจะเอารถของใครมานะครับ มีส่วนมากก็แกก็จะได้งานของ อบต.ครับส่วนมากครับแต่ก่อนครับทำถนนครับ คอนกรีตอะไรครับประมาณนั้นนะครับ เสียงก็ยัง นิ่งอยู่นะครับเครื่องครับยังฟิตดีนะครับดูแลทั่วถึงครับ แต่ว่าจะมีถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับรถนะครับ ปกตินะครับของการทำงานนะครับจะมีเสียดสีกับต้นไม้บ้างครับ ที่แคบๆนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งครับทำไปก่อนครับอันนี้ก็เป็นฝั่ง ทางด้านของทีบีซีวิลกรุ๊ปครับ ฝีมือนะครับเป็นไงบ้างครับถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ slope ที่ครับแค่ปาดนะครับ ถ้า slope ก็ช้าหน่อยนะครับ งานแบบนี้นะครับ ก็ต้องปาดนะครับ เดี๋ยวว่าเมื่อก่อนนะครับขับของที่บ้านเองครับตอนนี้งานก็เสร็จแล้วครับที่รับจ้างครับที่ผมถ่ายครับ Komatsu นะครับรุ่น3นะครับอันก็เสร็จแล้วครับงานวาง ทำท่อระบายน้ำนะครับ คอนกรีตนะครับ เสร็จแล้วครับเพิ่งเสร็จนะครับ ประมาณสัปดาห์กว่าครับรถก็เอากลับเรียบร้อยครับที่สีเลนนะครับ ก็เลยว่างพอดีครับแกก็โทรมานะครับให้ลูกพี่ลูกน้อง คนนี้นะครับมาขับนะครับ นี่ก็กำลังตามหาอยู่ครับรถนะครับ Komatsu นะครับPC 120นะครับรุ่น5นะครับ ราคาไม่เกิน 400,000 นะครับ ถ้ามีก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวถ้าถูกใจก็จะลองไปทดลองครับรถนะครับ ก็ดูสภาพนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นคูโบต้าครับขนาด5 ตันนะครับถ้ามีก็บอกมาได้นะครับคอมเมนต์มานะครับ หรือว่า คอมเมนต์เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองโทรคุยรายละเอียดนะครับ พอดีมีคนตามหาอยู่นะครับ2คันนะครับ2รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับช่วยบอกได้นะครับคอมเมนต์มานะครับ ถ้าได้ก็อาจจะเป็นโซนภาคใต้ครับก็จะดีหน่อยนะครับไกลๆเกินก็ไม่ค่อยจะมีเวลาไปดูนะครับ ถ้าเป็นโซนภาคใต้นะครับอาจจะดีเลยนะครับ คูโบต้าก็ ราคาก็ ไม่จำกัดครับแล้วแต่นะครับดูสภาพรถนะครับถ้าถูกใจก็ไปเอาครับส่วน Komatsu นะครับPC 120นะครับรุ่น5นะครับก็ไม่เกิน 400,000 นะครับ ถ้ามีก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากดูบูมยาวเลยนะครับงานขุดลอกนะครับนานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมแน่นอนนะครับ ดูนะครับโซ่ครับเหลืองเลยนะครับเพิ่งซื้อมานะครับ แต่ว่าใบแท็กก็เป็นของเก่านะครับใบแท็กยังเยอะอยู่นะครับพอดีว่ารถไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ คันที่บ้านก็เป็นโคมัสุนะครับส่วนมากจะชอบโคมัสุนะครับไม่เล่นนะครับยี่ห้ออื่นนะครับ จะเล่นโคมัสุครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผม จะลองไปถ่ายคันเบอร์หนึ่งให้ชมแป๊บหนึ่งครับประเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ก่อนจะพักเที่ยงครับรับประทานอาหารนะครับ นี่ก็ผ่านแล้วนะครับงานนะครับของทหารนะครับไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่นะครับแค่ทำให้ดูเรียบๆนะครับ ไม่เรื่องมากนะครับทหารนะครับ ดู ปีนี้เป็นปีการทำถนนครับเยอะที่สุดนะครับโครงการนะครับทำถนนครับ3 จังหวัดนะครับ งานบุกเบิกก็มีนะครับ งานเลาะคลองไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผมก็ขอจบการถ่าย วิดีโอ โคมัสุนะครับ PC 200ครับรุ่น 7นะครับคันนี้นะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ